วันนี้น้องไม้เนี่ยมาเล่นด่านเหยียบกระจกนะคะโอ๊ยแต่ว่าตอนนี้น้องไม้ขอเอาเข้าใหม่ก่อนเพราะว่ามันบั๊ก นะทุกคนมันบั๊ก โอเคค่ะ ไปกันเลย เราจะไม่เลือกเองนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะตามเพื่อนไป เอ้ยมันบั๊กมันบั๊ก ไม่ กระโดดไป มันบั๊กเยอะว่าทุกคนขอฆ่าตัวตายก่อนนะ เอ๊ะขอเรื่องหน้าตาก่อนเพื่อไม่ทำให้มันบั๊ก เอาหน้าโอ้โหมันก็บั๊กเหมือนเดิมนะคะทุกคน เคออกเข้าใหม่แล้วออกเข้าใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกหน้าตากันก่อนนะคะ นี่ก็คือหน้าตานะคะเอาอะไรเนี่ย อ้าวตก ตกแล้วตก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  หน้านี้ไหมหน้านี้โอเคไปกันเลย นี่นะ อันนี้เอาอันนี้ตาเหรอเราเพิ่งรู้ เราเห็นเพื่อนเหยียบมันนั้นอะ อะไรเพื่อนเลือกเลย
มาแม่มาแล้ว
อยู่แล้ว
มาแม่มาแล้วมาแม่มาแล้วมาแม่มาแล้วมาแม่
เฮ้ย ขอโทษทีนะคะเมื่อกี้เพื่อนแกล้งค่ะเมื่อกี้เพื่อนแกล้ง
เท่ากับยายหรอก
เล่นด้วย ไอ ไม่ไหวแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย
เปลี่ยนอย่างกันเถอะ
ไปเซเว่นมาซื้ออะไรมา
ซื้ออะไรมาหนูทาน
ของเล่นซื้อมาอีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็ซื้อน่ะ ซื้อมาดิ
ซื้ออะไรมา
ฮะ ของเล่นไม่ถูก
อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เบบี้ชักเหรอ
ประตูไงยุงเข้า มันคืออะไรเนี่ยแม่
เนี่ยโอ๊ยไม่ต้องสนใจ ไปแล้วค่ะใช่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเลือกแมปกันเลย แมปไหนดีนะ มา ซ่อนแอบ
ทานมาล้างมือก่อน
โอเค เข้าแล้ว
วางไว้บนโต๊ะอ่ะนาย มาล้างมือ มาล้างมือเร็วไปข้างนอกมาต้องล้างมือ เร็ว มันไม่เย็นหรอกล้างแล้วก็ถู
ดูค้นหาก่อน
คนเก่ง ล้างมือ
3 2 1 0 3 4 เอาได้คนนี้เหรอ
ถูเข้า ถูมือล้างเร็วๆล้างอย่างนี้
ได้คนนี้ละ
เร็วๆ
เอาได้คนนี้ละ เอาได้คนนี้ ไหนดูสิหน้าตาเป็นไง
ล้างแบบนี้เลยอย่านาย
หน้าตายิ้มเหรอก็พอได้
ล้างยก
ได้คนนี้ เอาคนนี้ดีกว่า นี่คนนี้สวย
อ๋อ
คนนี้เขาติดปากทุกคนแล้วก็ไม่ได้
อะ เห็นไหมบอกแล้ว ยังเห็นพี่พายที่พูดรู้เลย
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
เราจะจบคลิป
อ๋อ
นี้ เอ้าเราต้อง เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ก่อนนะ แต่ว่าเราต้องไปเล่นถึงด่านเท่าไหร่
เฮ้ยดูสิ
ด่านที่2นะ
โทรศัพท์อยู่ไหน ไปฉายเลยดิ
เดิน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 ด่านที่3ด่านที่ 3 เราตกแล้วว่าเอ้าแล้วเราคือว่ามาด่านที่3อีกแล้ว
สระผมไม่สะอาดนะ
มา ว้า
เจ้าไข่ดาวไปกินยัง
เล่นโบ แล้วก็ด่านนี้ก็จบคลิป
นายน้องจะนอน
ลืมบอกชื่อ แล้วก็ชื่อว่า TS มา
มีบทอะไร
โอเคนะคะ
ไอ้ช่องอะไรช่องวัน
เราก็จะจบคลิปกันเลย จบคลิปตรงนี้แหละ
ดูอันนี้ใหญ่เนี่ยนกใช่ไหม
ไอ้ขยาม
สำหรับคลิปนี้น้องมันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องไม้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ